สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ กิจกรรมและแพทอัปเดตนะคะ ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ที่ทำงานสนับสนุนช่องแม่บ้านมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ โอเค เราไปดูแพทอัปเดตสำหรับวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลย ฟิว เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ เพิ่มทักษะเฉพาะ 3 ชนิดที่มีผลปรับใช้เฉพาะในสงครามฐานและครอบครองเท่านั้นเข้ามาเนาะ ก็คือมี มาตรแห่งเอียนารอนะคะ คืออัตราการหลบหลีกเวทมนต์ การคุ้มครองแห่งผู้แสวงบุญคืออัตราการหลบหลีกระยะไกลนะคะ แล้วก็การต่อสู้แห่งกลุ่มอัศวินนะคะ คืออัตราการหลบหลีกระยะใกล้เนาะ โดยที่ skill แม่บ้านเขาเรียกเป็น skill เนาะ skill ในสงครามฐานและครอบครอง เอ๊ะ มันไม่ได้กดใช้ ต้องเป็นเรียกว่าทักษะถูกแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมด 6 อันเนาะ รู้สึกอีก 3 อันก่อนหน้านี้จะเป็นป้องกันนะคะ ป้องกันเวทมนต์ ป้องกันระยะไกล แล้วก็ป้องกันระยะใกล้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เพิ่มเข้ามาอีก 3 อย่างเป็นเรื่องหลบหลีกนั่นเอง แต่เขาเขียนไว้ชัดเจนนะคะ ว่าเราสามารถเลือกได้แค่1เราเลือกทักษะได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ จาก 6 อันนะคะ รวมของเก่าด้วยก็เรียนอันไหนไปแล้วจะไม่สามารถเรียนรู้อีก 5 อันที่เหลือได้นะคะ แล้วก็อันนี้มันสำหรับเราจะต้องเอาเหรียญที่ได้จากการวอลโหนด 1 2 3 4 นะคะ ไปแลกกับ NPC เนาะ ก็ถ้าอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะคะ ก็คือสำหรับคนที่ไปเข้าร่วมวอลนะคะ มันจะมีเหรียญเกียรติยศให้เรามา ซึ่งเราก็จะเอาอันนี้ไปแลกเป็นหนังสือเพื่อมาเรียนรู้ไอทักษะเฉพาะเหล่านี้นะคะ โอเค แล้วก็มีเกี่ยวกับปรับเรื่องอาชีพนิดๆหน่อยๆของแต่ละอันหมดเลยเนาะ ยังไงก็ลองมาอ่านๆกันดูนะคะ ว่าแต่ละอาชีพเขาแบบปรับอะไร แก้ไขบั๊กอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ โอเค ต่อไปนะคะ อุปกรณ์นาซีรันนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าเพิ่มวิธีการแปรรูปที่สามารถเปลี่ยนอาวุธหลักอาวุธเสริมและอาวุธปลุกพลังนาซีรันให้เป็นกล่องอาวุธนาซีรันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยสามารถรับกล่องอาวุธตัวนี้ได้จากการผลิตโดยคือกดตัว L ขึ้นมาเด้อ เขาบอกว่าเนี่ยให้นำอาวุธหลักนาซีรันนะคะ 1 อันแล้วก็เอาไปแปรรูปกับหินแปรรูปนาซีรันวงเล็บอาวุธหลักนะคะ มาทำการผลิตโดยการกดตัว L ก็จะได้รับเป็นกล่องออกมานะคะ อันนี้ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดนะคะ คือนาซิรันเนี่ยมันจะสามารถทำได้ตระกูลละครั้งนะคะ โดยที่เอาอุปกรณ์นารุไปแลกนะคะ ในกรณีนี้คือเป็นของที่มันจะไม่เท่ากับทูบัลล่าวีนะ แต่ว่า นาซิรันเนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ season ใดๆนะคะ ก็คือไปตัวละครธรรมดาปกติไม่ได้เล่นเซิร์ฟ season เนาะ ก็คือสามารถเอานารุไปแลกเป็นนาซิรันได้นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดให้แม่บ้านแนะนำเนาะก็ถ้าเกิดใครเล่นซีซั่นได้เล่นซีซั่นเถอะนะคะเพราะว่าของอุปกรณ์ทูบัลล่าวีเนี่ยมันก็ไงก็ดีกว่าเนาะแล้วก็แบบมีของหลายๆอย่างในการตั้งตัวด้วยนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆก็นาเซรันก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่านั่นแหละแม่บ้านไม่แน่ใจนะเพราะแม่บ้านยังไม่เคยทำนาเซรันสักทีทำแต่ทูบัลล่าของซีซั่นนะคะก็คือถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะถ้าใครรู้ไงคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะมีใครเคยทำของนาเซรันแล้วบ้าง รู้สึกว่าจะได้แค่ตระกูลละครั้งนะ โอเคก็ ไอ หินแปรรูปนาซิรันนะคะก็จะมีขายกับทั้งตีเหล็กทุกที่เลยนะคะในราคา 1M นั่นเอง โอเคต่อไปนะคะปรับไอเทมที่สามารถได้รับในพื้นที่คามาซิเวียและก็ตรีกันนะคะก็คือปรับเรื่องอาวุธที่จะ drop นั่นเองก็คือให้มันกลายเป็นกล่องซะประมาณนี้ก็จะมีที่หลุมศพของเซราคาดงหมาป่าแดงซาปะทาพังทีซาที่ตรีกันนะคะส่วนคามาซิเบะก็คือตรงถิ่นฐานพาดิวเนาะ แล้วก็จะมีหอหินดำอาวุธกระเกาะป้องกันซึ่งจะสุ่ม หินดำระหว่าง 25-50 อันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปเพิ่มฉายานูเบลลิคันนะคะสำหรับ นักผจญภัยนะคะที่ได้รับหมวกนูเบลลิคันและชุดเกราะนูเบลลิคันครบทั้งหมดนะคะสามารถรับฉายาได้เมื่อสำเร็จ quest นูเวอร์มังนะคะที่สามารถดำเนินได้จาก NPC ผู้มาเยือนแห่งภูเขาหิมะในสถานะที่สวมใส่หมวกแล้วก็ชุดเกราะนูเบลลิคังอยู่เนาะ ก็คือถ้าไปรับเจ้าน้องมังกรเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปทำการแยกชิ้นส่วนถุงมือที่เคยถูกรวมอยู่ในชุดฮาวาซอนนะคะ โอเค quest และความรู้ค่ะปรับเปลี่ยน NPC รับแล้วก็สำเร็จ quest รายวันความโกลาหลจากใต้ดินรายวันการพักผ่อนของวิหารกายฟินราเซียนะคะให้เป็น NPC ตัวแทนนักวิชาการของวิหารกายฟินราเซียวงเล็บชั้นใต้ดินนะคะ เขาบอกว่าสามารถค้นหาตัวแทนนักวิชาการได้ในบริเวณใกล้เคียงกับผู้จัดการฐานสำรวจเด้อ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปก็มีเพิ่ม quest ที่สามารถรับคฤหาสน์ตู้เพลงฟรองโดเวทีฟรองโดเวทีเดี่ยวฟรองโดที่นั่งทางดวงดาวฟรองโด3ชั้นที่นั่งบอยมา เกี่ยวกับของแต่งคฤหาสน์นั่นเองนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้แม่บ้านขำมากเลยคือปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ UI สิ้นสุดเกมนะคะให้เป็นภาพของอาชีพนินจาเวอร์ชันหลังการ reboot อาชีพแม่บ้านแบบ จะต้องรู้ไหมเนี่ยแบบก่อนออกเกมฉันยังจะโดนนินจาตามมาหลอกก่อนอีกเหรอเนี่ย <laughs> ฉันต้องรู้ไหมฉันไม่ได้อยากรู้ว่าเธอจะเปลี่ยน UI ก่อนออกเกมหรืออะไรฉันต้องรู้ไหมฉันไม่ต้องรู้ไหม คิดแล้วก็ขำดีนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เด้อตอนนี้วันนี้ก็แพทอัปเดตก็มีประมาณเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่บ้านจะทำคลิปกิจกรรมวาเลนไทน์ให้นะคะแบบแยกอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้อธิบายกันแบบละเอียดละเอียดด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะรีบทำให้หลังจากจบคลิปนี้เลยเด้อโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนนะคะว่าสำหรับวันนี้กิจกรรมมีอะไรกันบ้างไปเลยฟิวกิจกรรมระยิบระยับรับเหรียญตาทองคำเจทีน่านะคะ17 กุมภาพันธ์ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2565 เด้อเชื่อมต่อเกมครบ30 นาทีจะได้รับเหรียญตาทองคำเจทีน่า1อันคำแนะนำของความทรงจำ1อันนะคะครบ60 นาทีก็ได้รับไปอีก1อันสรุปแล้วก็คือถ้าเราเชื่อมต่อเกมครบทั้งหมด120 นาทีนะคะเราจะได้รับเหรียญตาทองคำเจทีน่าทั้งหมด4อันด้วยกันนะคะ ทีนี้NPC เจทีน่ามันก็นั่นแหละ <laughs> ยืนอยู่แถวๆคอกม้าของแต่ละเมืองนะคะโดยที่ เหรียญตัวนี้นะคะสามารถนำไปแลกเป็นกล่องราลีวิยาของชาคาทูต่อสู้หรือว่าชีวิตได้นะคะก็สามารถเอาเหรียญทองคำอันเนี้ย10อันนะคะไปแลกนั่นเองกิจกรรมรางวัลเช็คชื่อสุดพิเศษรับฤดูใบไม้ผลินะคะ17 กุมภาพันธ์ถึง 23 มีนาคม 2565 เด้ออันนี้ก็เป็น ออนไลน์เช็คชื่อนั่นเองนะคะซึ่งรอบนี้ก็มี400ไมล์ด้วยนะเนี่ยมีแบบของโอเคอยู่นะก็ดีขึ้นอะหมายถึงว่าก็ตามกาลเวลานะคะมีไมล์ให้400 600 1,000นะคะมีหินคาพงคาพาอะไรด้วยโอเคเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เด้อ กิจกรรมเช็คชื่อเข้าเกมเพื่อรับรางวัลนะคะก็เป็นเช็คชื่ออีกอันหนึ่งเนาะ17 กุมภาพันธ์ถึง 23 มีนาคมเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุระดับสูงสุดด้วยแล้วก็มี เหรียญตาชาคาทูเรืองแสงนะคะก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นเช็คชื่อประจำเดือนเนาะอันนู้นมันเป็นแบบอีกอันหนึ่งนะคะโอเคก็ประมาณนี้เนาะก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะลองมาดูกันได้แม่บ้านขออนุญาตไม่อ่านทั้งหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวมากๆเลยโอเคสำหรับแพทอัปเดตและกิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> มาน่ารักน่ารักนะคะแล้วเดี๋ยวนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวจะรีบทำคลิปกิจกรรมเกี่ยวกับวาเลนไทน์แล้วก็อธิบายของให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะเผื่อใครไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวจะรีบทำให้เลยวันนี้นะคะจบคลิปนี้เด้อก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย